ปัญหา ที่มันเป็น ตัวที่ทำให้อิหร่านกับอิสราเอล เป็นศัตรูกันเนี่ย มันมีหลายอย่าง แต่ว่าอย่างที่มันจะนำไปสู่สงครามของสองชาติเนี่ย มันคืออาวุธนิวเคลียร์คือ ตีกันหลายเรื่องไม่ถูกกัน ย้อนประวัติศาสตร์ไปดู Flashpoint นะแต่ว่าที่มันจะเป็นจุด แบบ ว่ายังไงก็ไม่ยอมเนี่ยคือนิวเคลียร์ ยังไงอิสราเอลก็จะไม่ยอมให้อิหร่านผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ แล้วอิหร่าน ไม่เคยบอกว่าตัวเองจะผลิตนิวเคลียร์แต่ก็เดินหน้าเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมให้ถึงจุดที่พร้อมจะผลิตนิวเคลียร์ แล้วการโจมตีในช่วง12วันก็คือตั้งแต่วันที่13จนถึง20กว่าๆเนี่ย มันก็ชัดเจนว่า สหรัฐและอิสราเอลไม่สามารถทำลายความสามารถหรือศักยภาพของนิวเคลียร์อิหร่านได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แปลว่าอิหร่านยังสามารถเดินหน้าเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมเพื่อ ไปสู่จุดที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะฉะนั้นถ้าดู จากข้อเท็จจริงที่มันยืนยันได้แล้ว พิจารณาจากข้อมูลตรงนี้เราก็จะพอตอบได้ว่า อิสราเอลกับอิหร่าน ยังไม่เลิกนะ ยังจะรบกันต่อแต่จะรบเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้แล้วจะรบแบบไหนก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน เพราะการรบมันทำได้หลายแบบนะใช้สงครามตัวแทน ใช้ sabotage นะก็คือการไป ใช้ spy สายลับไปลอบสังหารอะไรพวกนี้หรือทำลาย ที่อิสราเอลเขาชอบทำแต่ก่อนหรือจะเป็นการรบกันโดยตรงเหมือนที่เราเห็นวันที่13มิถุนายนที่ผ่านมา อันนี้ไม่มีใครรู้นะแต่มันเกิดขึ้นแน่เพราะว่าปัญหามันยังไม่หายไป